สวัสดีจ้า คลิปนี้สาวอุดรพารวยก็สิมาสรุปตัวเลขมื้อสุดท้ายเนาะจ้ะ ต่อจากเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยสิมาสรุปตัวเลขให้ฟังเด้อจ้ะ ว่ามีอาจารย์ใดแหน่จ้ะ ที่เฮาสิ มื้อสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็มื้อสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สิลงเป็นมื้ออื่นเช้าเป็นมื้อสุดท้าย เฮาก็มาเบิ่งกันว่าเฮาสิมักตัวใดชอบตัวใดเนาะจ้ะ อาจารย์ใดที่เฮาอยากซื้อก็เบิ่งเด้อจ้ะ มันสิตรงกับความคิดเฮาบ่ มันสิตรงกับที่เฮาคิดไว้บ่เนาะจ้ะ จ้ะ ก็มาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะจ้ะ บัดนี้ สาวอุดรพารวยสิมาสรุปตัวเลขให้เบิ่ง ก็มาเบิ่งตัวเลขกันเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเลขของคุณยายเนาะจ้ะ คุณยายฝันแม่นเด้อจ้ะ คุณยายฝันแม่นเนาะจ้ะ ของคุณยายศรีเด้อจ้ะ คุณยายศรีฝันแม่น 904 เอ้ย 094 เนาะจ้ะ โอ้ย มันก็ลม 904 เอ้า เว้าบ่ได้ก็ยังว่า 904 อยู่เนาะจ้ะ 094 จ้ะ 094 9440 เนาะจ้ะ คุณยายเพิ่นฝันแหมจ้ะ เพิ่นฝันว่าเลขมันออกอยู่มือเพิ่นว่าซั่นจ้ะ ตัว 90 094 เอ้า เว้ายามใดก็สิเป็นแต่ 904 บ่แม่นมันสิออกตัวนั้นซะบ่ล่ะจ้ะ บัดนี้ 094 โอ้ น้องไม่เพิ่น จ้ะ มาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะจ้ะ เลขอันแรกก็เป็นของคุณยายฝันแม่นเด้อจ้ะ คลิปนี้เป็นของคุณยายศรีฝันแม่นเด้อจ้ะ เพิ่นฝันว่าเลขออกอยู่มือเพิ่นว่าซั่นว่า 094 094 เพิ่นว่าซื้อเบิ่งแหน่เด้อนางเอ้ย ว่าซั่นว่า 094 แต่ว่าเฮาก็มาตัดเอาเนาะจ้ะ 94 40 เนาะจ้ะ กลับพร้อมเด้อจ้ะ เฮาก็ต้องซื้อเลข เฮาก็ต้องมีไปกลับเนาะจ้ะ เพิ่นก็ฝันคิ้วอยู่เด้อจ้ะ คุณยายฝันแม่นผู้นี้ เพิ่นก็ฝันยามใดก็เข้าของเพิ่นอยู่เด้ บ่เข้าสองก็เข้าสามอยู่เด้อจ้ะ ของคุณยาย ของคุณยายศรีฝันแม่นเนาะจ้ะ ก็ลองซื้อนำเพิ่นเบิ่งเด้อจ้ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเด้อจ้ะ เอามาคลิปต่อไปเลยเนาะจ้ะ มันก็ลมแหมจ้ะ อันนี้เป็นเลขซอง 50,000 เด้อจ้ะ เลขซอง 50,000 พะเยาเด้อจ้ะ ตัวนี้ เลขซอง 50,000 เนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้มา 972 72 67 28 05 07 มันจะเข้าตรงๆ เลยเด้อจ้ะ แต่ว่าเราก็ซื้อไว้บน ซื้อไว้ล่างเด้อจ้ะ งวดนี้เพิ่นก็เน้น 67 07 เด้อจ้ะ เลขซอง 50,000 จ้ะ เอาจ้ะ บัดนี้ก็สิเป็นเลขวิ่งเนาะจ้ะ เลขวิ่ง กทม. จ้ะ เลขวิ่ง กทม. เลขมีที่มา เพิ่นว่า เพิ่นวิ่ง 0 กับ 9 เด้อจ้ะ 0 กับ 9 เพิ่นก็จับคู่ให้ 06 09 05 91 92 93 สองตัวมาหนึ่งตัวอยู่เด้อจ้ะของเพิ่น เพิ่นก็จับคู่ให้จั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ เลขวิ่ง กทม. เลขมีที่มาเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเลขวัดป่าเนาะจ้ะ เลขวัดป่าหนองคายเนาะจ้ะ เลขวัดป่าหนองคาย เพิ่นก็ได้มา 14 17 15 19 เลขสามตัวเพิ่นก็ให้ 519 079 เนาะจ้ะ เพิ่นไปมาเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ เลขอันนี้นะ วัดป่าหนองคายแม่จ้ะ เพิ่นไปเอามาเมื่อวานนี่เด้อจ้ะ ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่งเด้อจ้ะ วัดป่าหนองคาย เพิ่นก็ถืกมาหลายงวดแล้วเนาะจ้ะ จนคนได้ไปเอาพู้นละ วัดป่าหนองคายว่าซั่นจ้ะ อันนี้วัดป่าช้าเก่าเด้อจ้ะ วัดป่าช้าเก่าเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี่ซุมคุณพ่อเพิ่นพากันไปเอาเด้อจ้ะ วัดป่าช้าเก่าเด้อจ้ะ ตัวนี้ เป็นวัดอันที่เพิ่นเป็นป่าช้าแหมจ้ะ บัดนี้เพิ่นก็เลย ยาคูเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดอันตั้งวัดอยู่หั่นเนาะจ้ะ คล้ายๆ กับว่าก็บ่แม่นวัดอันนั้นปานใดเด้ เวลาอันนั้นก็มียาคูอยู่องค์สององค์ไปจั่งซั้นแหมจ้ะ นี่เพิ่นไปเอามาเด้อจ้ะ 26 24 73 83 74 40 งวดก่อนก็เข้าอยู่เด้อจ้ะ งวดก่อนมันก็เข้าอัน 11 แหมจ้ะ งวดนี้ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ ใบสองใบ มักก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ สาวอุดรก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะว่ามันสิออกตัวใด มักตัวใดก็จัดเด้อจ้ะ คันมันตรงกับของเจ้าของเนาะจ้ะ มื้ออื่นเลขก็สิออกแล้วเนาะจ้ะ วันที่ 16 คลิปนี้ก็สิลงเป็นมื้ออื่นพู้นล่ะจ้ะ อันนี้วัดป่าสกลเด้อจ้ะ วัดป่าสกล อันนี้ซุมพี่สาวเพิ่นไปเนาะจ้ะ วัดป่าสกล เพิ่นก็เลยโทรมาบอกเด้อจ้ะคลิปนี้ เพิ่นว่าซื้อเบิ่งแหน่เด้อนางว่าซั่นว่า เขาเจ้าก็ถูกหลายอยู่เด้ว่าซั่น งวดหว่างหนึ่งหั้น วัดป่าสกลเนาะจ้ะ เพิ่นให้มา 954 966 974 970
ดาบารากิกา
81 31 61 เด้อจ้ะ ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ มื้ออื่นมันสิทันบ่ล่ะ หยิบจับลอตเตอรี่เนาะจ้ะ ใบสองใบไว้เด้อจ้ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ วัดป่าสกล ลองเบิ่งเด้อจ้ะ มักตัวใดก็จัดเด้อจ้ะ มันตรงกับของเจ้าของซื้อบ่ ถ้ามันตรงก็จัดเลยจ้ะ มันลมเนาะจ้ะ โอ้ย กระดาษกะปลิว อันนี้เป็นของแม่อุบลเนาะจ้ะ แม่อุบล คนฝันแม่นเนาะจ้ะ เพิ่นฝันเห็นเลขออก ว่าซั่นว่า เพิ่นฝันว่าเลข เขาบอกว่าเลขออกแล้ว เลขออกแล้ว ว่าซั่นว่า เลขออกแล้ว ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าเนาะจ้ะ 906 ว่าซั่น 906 เลขออกแล้ว เลขออกแล้ว เพิ่นฝันว่ามีคนฮ้องว่าเลขออกแล้ว เลขออกแล้ว 906 เพิ่นว่า 906 เนาะจ้ะ เพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลง 905 907 เด้อจ้ะ สองโตเพิ่นก็ตัด 05 06 07 มักตัวใดก็จัดเด้อจ้ะ เพิ่นก็ฝันคิ้วอยู่เด้ เพิ่นก็ถืกเรื่อยแหมจ้ะ คนดวงเฮงเนาะจ้ะ ถืกอยู่บ่เซาแหม มักตัวใดก็จัดนำเพิ่นเด้อจ้ะ สำหรับเลขแม่อุบล ให้มันเข้าคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวอุดรพารวยก็สิไปตามมาให้คือเก่าเด้อจ้ะ โอ้ย มันลมแหมจ้ะ อันนี้เป็นเลขคำนวณเนาะจ้ะ เลขคำนวณน้านวลเด้อจ้ะ เลขคำนวณของน้านวลเด้อจ้ะ ของเพิ่นก็เข้าดีเดินดีอยู่เด้อจ้ะ เลขคำนวณเนี่ย งวดก่อนของเพิ่นสิเข้าเป็น 92 เด้อจ้ะ 92 ของเพิ่น ตรงๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าคันเฮาบ่อันนั้นเฮาก็กลับเอาเด้อจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดแต่ละงวดมันก็จะได้ออกมาจั่งซี้ล่ะ 24 26 28 48 47 94 41เด้อจ้ะ อันนี้เลขเพิ่นคำนวณออกมาแต่ละอันนั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเน้นน่ะ เพิ่นเน้น 28เด้อจ้ะ 28 กับ 41 ว่าซั่นจ้ะ ที่เพิ่นเน้นๆเด้อจ้ะ เพิ่นเน้น 28 กับ 41เด้อจ้ะ เลขคำนวณเด้อจ้ะ ของน้านวลเด้อจ้ะ เพิ่นคำนวณเนาะจ้ะ มันก็เข้าดีของเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นเน้นไว้สองโตเด้อจ้ะ 28 กับ 41เด้อจ้ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ ตามด้วยเลขซอง กทม. เด้อจ้ะ อันนี้ เลขซอง กทม. ว่าซั่นว่า อันหมู่เพิ่นอยู่อันกรุงเทพฯเด้อจ้ะ เพิ่นโทรมาบอกอันนี้ เลขซอง กทม. แหมจ้ะ เขาเจ้าก็ถืกกันหลายอยู่ในโรงงานเขาเจ้าเด้อจ้ะ ตัวนี้ เลขซอง กทม. 38 37 69 61 14 27 เลขซอง กทม. นี่มันสิมารอบวันที่ 14 15เด้อจ้ะ นี่ ถ้ามันเข้าอีกงวดหน้าสาวอุดรพารวยก็สินำมาลงช่องให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งว่างวดนี้มันสิเข้าบ่เด้อจ้ะ เลขซอง กทม. จ้ะ เขาเจ้าถืกหลายเด้อจ้ะ ซุมเขาเจ้าเฮ็ดงานโรงงานเนาะจ้ะ เพิ่นได้มาเพิ่นก็เลยโทรมาบอกสาวอุดรแหมจ้ะ เลขซอง กทม. จ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็เป็นของน้าโรยเนาะจ้ะ น้าโรยเนาะจ้ะ น้าโรยเพิ่นฝันเนาะจ้ะ เพิ่นฝันเห็นคนตายแหมจ้ะ คนตายมาบอกเพิ่นเด้อจ้ะว่า เพิ่นอยากกินข้าวน่ะแหมจ้ะ เพิ่นอยากกินข้าว เพิ่นว่า อยากกินลาบว่าซั่นว่า อยากกินลาบแม่นางว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยว่า ในความฝันเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่า เออ คันว่าอยากกินลาบ ก็บอกเลขซะก่อนตั๊วว่าซั่นว่า แฮ่งบ่มีเงินมีทอง เพิ่นก็ว่าเนาะ เพิ่นฝันเห็น บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า 521เด้ว่าซั่นว่า 521เด้ว่าซั่น ซื้อเอาแท้แหมว่าซั่นว่า ในความฝันเด้นี่จ้ะ แต่ว่า 57 กับ 82 74 นั่น เพิ่นว่าเพิ่นชอบส่วนโตเนาะจ้ะ อันนี้บ่แม่นเลขความฝันเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขตัวนี้ ชุดนี้เพิ่นว่า แต่ว่าเลขความฝันเพิ่นน่ะ ที่ว่าคนตายมาบอกน่ะ เพิ่นมีตั้งแต่ 521 เด้อจ้ะ 521 เด้อจ้ะ อัน 57 กับ 82 74 นั่นเป็นความ เพิ่นว่าเพิ่นมักส่วนโตเพิ่นแหมจ้ะ เพิ่นก็เลยว่าซื้อนำแหน่เด้อว่าซั่นว่า ห่ามันออกว่าซั่นว่า เพิ่นบอกสาวอุดรเนาะจ้ะ จ้ะ นั่นล่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะ สาวอุดรกะลงไว้ให้แล้วเนาะจ้ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ คันมันบ่ออกบ่หยังมาก็อย่าว่าสาวอุดรเด้อจ้ะ สาวอุดรก็อยากให้ได้ซุคนเนาะจ้ะ จ้ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ สรุปเลขให้เบิ่งว่าเฮามักตัวใดบ่มักตัวใดเนาะจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน คันมันบ่ออกมาก็อย่าว่าสาวอุดรพารวยเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยก็อยากให้ถืกคือกัน สุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อจ้ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวอุดรนำแหน่เนาะจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุดรเนาะจ้ะ คันผู้ใดเนาะจ้ะ ฝันดีๆ ฝันแม่นๆ อยากให้สาวอุดรลงคลิปให้เนาะจ้ะ ก็โทรมาเด้อจ้ะ โทรมาเบอร์นี้ละจ้ะ เดี๋ยวสิลงเบอร์ไว้ให้อยู่ใต้คลิปอยู่เด้อจ้ะ โทรมาเลยเด้อจ้ะ เบอร์โทรศัพท์ ก็สนใจก็โทรมาหาฝันดีฝันแม่นเนาะจ้ะ อยากลงช่องก็โทรมาหาสาวอุดรพารวยเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอบคุณสวัสดีจ้า